สวัสดีครับ ผมนายนฤนายเจริญครับ อายุ 18 ปีครับ เป็นโรคกระเพาะครับ เป็นมานานแล้วครับ ประมาณ 2-3 ปีได้ครับ เกิดจากการที่ผมนั้นบางทีไม่ได้กินข้าวครับ อ่านหนังสือครับ ตั้งแต่เช้าจนเย็น และบางทีไปดูนาฬิกาก็กินไม่ทันแล้วครับ อาการเริ่มต้นนะครับ มันก็จะเริ่มเจ็บครับ มันปวดบริเวณตรงนี้ครับ มันจะ ปวดแบบบางทีเราทนไม่ไหวเลยครับ ก็เครียดนะครับ มันทำให้เราไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือ ก็กินอาหารเสริมBANADEEมาประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ผมก็รู้สึกว่าอาการที่เป็นอยู่ก็ทุเลาลงนะครับ ก็ทำให้ผมนั้นมีสมาธิในการอ่านหนังสือมากขึ้นครับ ตอนนี้ผมก็ทานอาหารเสริมBANADEEมาตลอดเลยครับ กินBANADEEก็สะดวกตอนที่ผมนั้นกินวันละเม็ดต่อวันนะครับ พกพาไปไหนก็สะดวกครับ ตอนนี้ผมก็พกBANADEEไว้ติดตัวตลอดเลยครับ